พระภิกษุพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดฉะเชิงเทราและธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการอุปสมบทรุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้พร้อมใจกันมาร่วมสวดมนต์และปฏิบัติธรรม ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อรรถชัย วฑฺฒธมฺโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ได้นำสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งการสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตรด้วยความตั้งใจเป็นประจำนั้น จะนำมา จะน้อมนำใจให้ผู้สวดนั้นมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มีใจใฝ่ในการศึกษา หนทางสายกลางเพื่อความดับทุกข์ ได้แก่นิพพาน ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อครึ่งชั่วโมง จากนั้นพระอาจารย์อรรถชัย วฑฺฒธมฺโม ได้เมตตาแสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งได้เชิญชวนให้ทุกท่าน ได้ชักชวนเพื่อนกัลยาณมิตร ให้มาปฏิบัติธรรมกันเยอะๆ และนับเป็นภาพที่น่าปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ในสัปดาห์นี้มีธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการอุปสมบทรุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มาร่วมสวดมนต์และปฏิบัติธรรมอีกด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยการปฏิบัติธรรมค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญทั้งกับญาติโยมนะคะ รวมไปถึงธรรมทายาทที่มีความพร้อมในการที่จะฝึกฝนอบรมจิตใจตนเอง แล้วก็ก้าวเข้าสู่ความเป็นพระแท้ต่อไปค่ะ